ปืน 105 มิลลิเมตรนะครับ กระสุน DM 33 ที่เจาะสูงสุดอยู่ที่ 400 มิลลิเมตรนะครับ เป็นลูกเข็มที่ดีชั้นหนึ่งเลยเนาะ แล้วก็ด้วยที่มันเป็นรถล้อยางนะครับ ความคล่องตัวมันเลยสูงมากๆดูดิ ดูจากการที่ผมขับพื้นขรุขระแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะ แล้วก็คันนี้นะครับ จะอัตรา reload เริ่มต้นจะอยู่ที่ 8.7 วินะครับ สามารถลดเวลา reload นี้โดยการเพิ่ม skill พลรถได้นะครับ ไปดูวิธีอัพ skill พลรถถังได้นะ ผมทำไปแล้ว แล้วก็มาพร้อมกับ Thermal Gen 2 ครับ Laser Rangefinder อีกต่างหาก แล้วก็มี Radar Warning System ด้วย เวลาที่ข้าศึกใช้เลเซอร์วัดระยะนะครับ มาโดนเราแล้วครับ หรือใกล้ๆเราเนาะ มันก็จะแจ้งเตือนพร้อมบอกทิศทางนะครับว่ามาจากไหน เราก็จะสามารถรู้ได้แน่ๆล่ะว่าศัตรูจะยิงเราจากตรงไหน ก็พยายามกดถอยหลังก่อนจะกดยิงสวนล่ะ ไม่เช่นนั้นเราจอดให้เขายิง บางทีเราอาจจะยิงสวนเขาได้ แต่ว่า ไม่ทันแล้วแบบเนี้ย จังหวะแบบนี้บ่อยเชื่อผมเถอะนะครับ ตัวที่รถเราเป็นรถล้อยางนะครับ เราไม่สามารถออกไปรับกระสุนได้เลยแม้แต่นัดเดียวนะ เห็นปะเห็นปะ เนี่ยคือประโยชน์ของ laser warning เห็นปะพอปี๊บปี๊บปุ๊บผมรู้เลยเขาล็อกมาจากไหนผมไม่ยิงสวนมาเลย โชคดีไปขยับรถทันไม่งั้นมันยิงเข้าป้อมเราแน่เขาพยายามเล็งป้อมผม เห็นปะเขาพยายามจะเล็งตรงนี้ผม แต่ว่าเขายิงตรงนี้แทน โชคดีไป นะครับสำหรับVRCC คันนี้นะครับ ผมมองว่าเป็นรถล้อยางคันหนึ่งที่น่าสนใจเลยนะน่าสนใจพอตัวเลยนะครับ ด้วยที่ rate มันแค่ 9.7 กับกระสุนเจาะขนาดนี้เนาะ แล้วก็ไม่พอนะ ยังมาพร้อมกับ ความเร็วนรกแตกอีก บอกเลยว่า โฉบเฉี่ยว แน่ๆ แน่นอน โอ้ผมเจอเหยื่อว่ะ โอเค Cannon Beach แกตาย แกตายแน่ KPZ 70 โอ้โหเขามี 20 มม.นี่หว่า เรา trade ไม่ได้ ลืมไป เอาจริงๆน่ะ ผมจะบอกว่าคันเนี้ยรับกระสุน.50ยังไม่ได้ด้วยซ้ำไปนะ แต่ว่าก็นั่นแหละ ช่วยไม่ได้ ถ้าเราจะโผล่ไปยิงก็ต้องโดนบ้างล่ะนะ พยายามเล่นแบบ sniper ครับ แคมป์ได้แคมป์เลย อย่าไปโทษว่า คนแคมป์มีประโยชน์ เราแคมป์ในจุดที่เราสามารถมองเข้าไปในธงได้ โอเค แต่ถ้าเราเกิดมาแล้ว เราแคมป์อยู่ในเกิดตัวเองไม่ work ครับ เชื่อผม ขยับตัวออกจากไอ้นี่บ้างนะ ออกจากเกิดบ้างนะ โอเค พอสถานการณ์เริ่มไม่ตึงเครียดแล้ว เราก็ค่อยๆขยับตัวลงไปครับ ไม่ต้องห่วงเราไปเติมเพื่อนทัน เพื่อนเราโดนยิงจาก A ยังไปทันเลยตอนนี้ แต่ A ออกไปหมดแล้วว่ะ <laughs> แต่คนใน A มันออกไปหมดแล้ว จะค่อยๆตะล่อมตะล่อมข้างไป จะไม่เข้า B ให้เขารู้ ผมจะตะล่อมออกไปยิงข้างที่ A เขานะครับ น่าจะได้หลายคิวเลยล่ะ โอเค ใช้ความเร็วให้เป็นประโยชน์ โอเค ลงไป โอ้ เอาแล้วนะ โอ้โหรถ อยู่ๆรถก็หนืด มาแล้วครับเจ้ากรรมนายเวรผม ไม่เป็นไรได้อยู่ ผมจะไม่กดดับไฟนะอย่าพึ่งนะโอเคกระสุนอีโรเสร็จแล้วดับไฟได้ มีคนอยู่ตรงนี้2คันเลยเหรอ ไอ้บ้าเอ้ย โอเคพลโหลดยังไม่ตายสู้ได้อยู่ จะมีใครมาช่วยไหมเนี่ย จะมีใครมาช่วยไหมเนี่ยคิดว่า ไงผมจะออกไปซ้ายหรือไปขวาดี ไปซ้ายดีกว่า7ยังไม่โดนสปอตเขายังไม่รู้ เหมือนฝั่งนู้นจะไม่ปิงไม่เปิงกันนะก็โอเคสะดวกผมละสบายทีนี้ผมจะอ้อมไป โอ้โน เร็วๆลูกรีบๆบอกจากตรงนี้เร็ว เออดีแล้วโว้ย ใครจะอยู่ก็อยู่ไกลปู โอเคล้างธง อันไหน เห็นนะเห็นนะ เห็นนะ ปล่อยให้เราขึ้นมาได้ไงเนี่ย โอเค ได้อยู่ดีนะผมจำได้ว่ามันเป็นรถอะไรผมเลยยิงเข้าไปในมุมคนขับเขาแล้วก็แฉลบขึ้นปืนพอดี โชคดีมาก โอเคไหนดูสิ จริงๆเรามีโดรนนะแต่ผมไม่อยากสลับไปโดรนเลยว่ะเดี๋ยวกลับมาไม่ทัน โอเคได้อยู่ ดีๆแบบนี้ดีเลยเนี่ย เอาละครับจะค่อยๆตะล่อมปฏิบัติการตะล่อมเหมือนเดิม หูขวาเพียบเลยว่ะ เพียบไม่ได้มีแค่นี้แน่ ควันดับเร็วๆสิ ควันดับเร็วๆสิ เป่าเร็วเป่า โอเคควันดับแล้วไม่มีใครอยู่ตรงนี้ เอาละเราจะตะล่อมไปตัวจะอยู่ขวามือครับ โอ้แคบรถกระดกนั่นแหละข้อเสียของล้อยางอันนึงเลยถ้าพื้นไม่เรียบ ปุ๊บเราวิ่งกระดกปุ๊บปืนเราไม่สามารถย้ายได้ไงนั่นแหละไม่เป็นไรเราเกิดได้อีกชีวิตหนึ่ง เหนื่อยระทึกระทึกระทึกใช้ได้เลย นะครับสำหรับ VRCC คันนี้ ถ้าเขาอยู่ตรงนั้นต้องให้คนใน A จัดการแต่ตอนนี้เราน่าจะชนะแล้วครับเพราะว่าเราดักไว้ดีเนาะสปอตไม่ติดอีก ไม่เป็นไรเดี๋ยวขยับเข้าไปใกล้ๆอีกทีนึง นะครับ เฮ้ยเวแล้ว อ้าวแกมันโชคร้ายมากเลยนะ ที่ไม่สามารถสังหารเราได้ในนัดเดียว มีคนโชคร้ายครับ แล้วทำไมฮอเราไปยิงใส่อันนี้วะเนี่ย โอเค น่าจะทันเขาน่าจะอันนี้ทันโอเวแล้ว โอเค เดี๋ยวจัดการตัวข้างบนต่อ มันจะมีเครื่องบินจัดการให้แล้วว่ะดีจังเลย โอ้ อ่ะนั่นแหละครับสำหรับ VRCC คันนี้นะครับจะเห็นได้แล้วนะครับว่าความคล่องตัวมันโดดเด่นมากๆเนาะแต่ด้วยที่ เราจะไปเจอ 10.7 อย่างเงี้ยอ่ะถ้า 10.7 เราจะเริ่มมีปัญหาแล้วเพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราเข้าใกล้เขาจะ มีทั้งเกาะมีทั้งปืนรองที่จะพร้อมจะถาโถมใส่เรานะครับส่วน อิตาลีนะครับผมมองว่ายังเป็นสายวิจัยอีกประเทศหนึ่งที่ยังน่าเปิดนะครับ แล้วก็ patch หน้านะครับ patch อัปเดตหน้านะครับมันประกาศแล้วว่าจะเอาเซนโทโร2นะครับมาเป็นพรีเมียมนะครับตัวปืน120 มม.ครับ ไม่ใช่ดิไม่ใช่เซนโทโร2เนี่ยมันคือเซนโทโร1ตัว120 มม.ที่ตัวเดียวกับสายวิจัยของอิตาลีนะครับนั่นแหละเดี๋ยวมันจะมาเป็นพรีเมียมคือถ้าผมมีโอกาสผมจะมารีวิวตัว120 มม.ด้วยครับแล้วก็วันนี้ครับขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีทั้งหลายนะครับที่เป็น Membership หรือไม่ได้เป็น Membership ก็ตามนะครับที่ดูคลิปกดไลค์กด Subscribe ไว้นะครับขอบคุณมากจริงๆนะครับวันนี้อย่าลืม คอมเมนต์เพื่อให้เกิด Activity ใต้คลิปนะครับมันจะได้ไปโผล่ในช่องเพื่อนๆนะครับเอาละไปละเจอกันทุกท่าน